สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP นะคะเช้าบ่ายวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะทุกคนวันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราไปรับชมวันที่ 8 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดทุกคนช่วงนี้นิเคอิ VIP หลุดยาว 3-4 วันแล้วนะคะทุกคนคะ พักก่อนนะคะทุกคน ใจจะได้พักหลายหุ้นหลายหวยอยู่นะคะทุกคนช่วงนี้หลุดเยอะมากนะคะทุกคนคะ พี่น้องบางคนเพิ่นก็มาคอมเมนต์นะคะว่ามื้อนี้ให้เข้าเด้อหลุดหลายมื้อแล้ว ทุกคนมันทำไม่ได้นะคะทุกคนใจก็คำนวณตามสูตรใจไม่รู้เลยว่าเพิ่นสิเข้าหรือเพิ่นสิหลุดนะคะทุกคน อย่างลาวพัฒนานะคะถ้า FC ไม่เห็นแสดงว่าใจหยุดลงนะคะ สำหรับวันที่8นะคะจะให้เด่น1และ0มา9 9 2 6 2พี่น้องเบิง9229ของรอบบ่ายมาเข้ารอบเช้ารอบบ่ายใจให้0และ9มา8 5 4 7 4นะคะหลุดพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาไหมเลขรอบเช้า2มา2เด้งรอบบ่าย7มา1เด้ง2หลุดนะคะ ไปต่อลุ้นต่อวันที่9นะคะทุกท่านถ้าช่วงไหนหลุดหยุดช่วงนี้หยุดก่อนนะพี่น้อง เป็นน้ำช่วงค่ะพี่น้องคะบางช่วงก็เข้าดีบางช่วงก็หลุดนะคะทุกคน สำหรับวันที่9นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่7และ6นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ7นะคะ7 7 7 8 7 1 7 9 7 2 7 6 6นะคะ68 67เอา67สั้นพี่น้อง67ใจจับแล้วนะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะทุกคนคะ สักครู่นะคะ68 61 69 66 62 65เด่นรอบบ่ายอยู่ที่8และ7ค่ะทุกคน8นะคะ86 81 85 84 89 8 7 7นะคะ 7 7 7 6 7 1 7 5 7 4 7 9นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 7 6 8 7 วันนี้เลข 7 เบิ้ลค่ะทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลถ้า FC ชอบค่อยตามนะคะทุกคน 7 6 8 7 คู่ตัวเด่น 7 7 7 8 8 7 7 6 6 7 6 ค่ะทุกคน 6 8 8 6 8 กับ 7 รอบบ่าย 8 8 6 6 8 8 7 7 8 7 7 7 6 6 7 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข 1 และ 6 นะคะ เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล 1 1 เลข 1 กับเลข 6 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 7 และ 6 เด่นประจำวันอยู่ที่ 1 และ 6 เป็น 7117 7667 ติดคู่ตัวเด่น 7667 6 ค่ะ 6166 ติดเลขเด่นประจำวัน 6116 นะคะ 8 กับ 7 รอบบ่ายและ 1 กับ 6 เป็น 8118 8668 ติดคู่ตัวเด่น 8668 7 ค่ะ 7117 7667 ติดคู่ตัวเด่น 7667 นะคะ ทุกท่านคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะ ชอบก็ตามนะคะ ทุกท่านไม่ชอบเลื่อนผ่าน สถิติมีเข้ามีหลุด ถ้าไม่ชอบตัวเด่นที่วางไว้ให้ พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ เลขเด่นประจำวันสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ทุกคนสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมา มอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันๆสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ